สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โฆษกเพื่อไทยออกแถลงเป็นห่วงประชาชน ถูกเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงปราบปราม จี้ตำรวจออกมาชี้แจงว่าได้ดำเนินการตามหลักสากลหรือไม่ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พรรคเพื่อไทย นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช สสกรุงเทพมหานคร และโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีการชุมนุมของประชาชนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง ว่า เรากังวลใจจากการชุมนุมของประชาชน แต่กลับปรากฏภาพเจ้าหน้าที่ใช้อาวุธรุนแรงปราบปรามประชาชน จึงเกิดคำถามว่าได้ดำเนินการตามหลักสากลหรือไม่ เราขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติต่อประชาชนอย่างดีที่สุด เพราะประชาชนเหล่านี้เพียงต้องการแสดงออกทางการเมืองที่พวกเขาไม่สามารถยอมรับการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ จึงขอให้เจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงถึงเครื่องมือที่ใช้กับประชาชนว่ารุนแรงระดับใด เพราะสร้างความไม่สบายใจให้พรรคเพื่อไทยและประชาชนทั่วไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ